ตอนนี้เรามาดูว่ารูปแบบของการรายงานเนี่ยมันมี pattern ยังไงที่ทำแล้วออกมาให้ดูดีดูสวยนะคะ ให้น่าอ่านนะคะ รูปแบบแรกวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ จะมีในส่วนของเรื่องของการตั้งค่านะคะตั้งค่าหน้ากระดาษต่างๆ ตั้งระยะขอบ การกำหนด set font fix font ขนาดฟอนต์ให้เปิดขึ้นมาปุ๊บให้ใช้ฟอนต์นี้เป็นหลักนะคะ แล้วก็ในส่วนของการจัดเนื้อหานะคะ ก็จะมาดูว่าเราจะจัดเนื้อหาแบ่งตามหัวข้อต่างๆ เราจะทำยังไงใส่หัวข้อหลักหัวข้อย่อย การย่อหน้าทำยังไงบ้างนะคะ แล้วการใช้ตัวแบ่งหน้าใช้ยังไงนะคะ การขึ้นหน้าใหม่เราทำยังไงบ้าง หรือการตั้งค่าหน้ากระดาษแบบหน้าหนึ่งแนวตั้งอีกหน้าหนึ่งแนวนอน ในกรณี add ตารางที่มันตารางยาวๆ มันควรจะเป็นแนวนอน เราจะทำยังไงนะคะ แล้วก็การใส่เลขหน้านะคะ การแทรกรูปภาพ การแทรกตาราง แล้วตัวนี้ Word เขายังมี template ของหน้าปกให้เราเลือกด้วยนะคะ อันนี้เราสามารถเลือกจากหน้าปกได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูเริ่มต้นของเรานะคะ การตั้งค่ารายงานนะคะ การตั้งค่าหน้ากระดาษเราจะทำอะไร เดี๋ยวจะอธิบายตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าแลบแห้งก่อน แล้วหลังจากนี้เราจะพาทำนะคะ อันนี้ทุกท่านเปิดโหลดได้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีไฟล์เวิร์กช็อปแล้วค่อยไปโหลดอีกที เรามาดูเริ่มแรกก่อนนะคะ การตั้งค่าหน้ากระดาษนะคะ โดยหลักมาตรฐานแล้วนะคะ การตั้งค่าหน้ากระดาษนะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเป็นพวกรายงานต่างๆ หรือหนังสือ หรือเอกสารอื่นๆนะคะ เราจะเว้นระยะขอบอย่างนี้นะคะ ขอบบน ขอบซ้ายเราจะใช้ 1.5 นิ้วหรือ 1.3 ก็ได้นะคะ ตรงนี้แล้วก็ขอบขวานะคะ แล้วก็ขอบล่างเราจะใช้ 1 นิ้ว เพราะว่าลักษณะนี้เป็นลักษณะหน้ามาตรฐานที่เวลาเราทำเป็นในรูปของ PDF จะดูสวยงามแล้วก็ดูง่ายนะคะ ดูง่ายนะคะ สิ่งที่เราจะเซตนะคะคำว่า margin ระยะขอบนะคะ ตามนี้ ด้านบนนะคะ top 1.5 ด้านซ้าย 1.5 ถ้าเป็นหนังสือหรือรายงานสามารถลดเหลือ 1.3 ได้นะคะ ตรงนี้ในกรณีเวลาปริ้นออกมาการเย็บขอบมันจะดูไม่ชิดตัวเขาเรียกว่าตัวเย็บนะคะ มันจะดูแล้วสวยงามแล้วก็น่าอ่านนะคะ ตัวต่อมาก็คือขนาดกระดาษนะคะ เราจะเลือกเป็น A4 ค่ะ เซตเป็น A4 แล้วก็สุดท้ายนะคะ ในส่วนของเลขใส่เลขหน้านะคะ เราจะเซตไว้ที่ 0.5 มันจะโอเคนะคะ จะดูสวยงาม แล้วก็ดูไม่ชิดขอบบนเกินไป แล้วก็ไม่ชิดเนื้อหามากเกินไปนะคะ ตรงนี้จะดูสวยงามก็คือ 0.5 นิ้วนะคะ ก็คือตรง header นะคะ ให้เซตเป็น 0.5 วันนี้จะแนะนำให้เป็นลักษณะของนิ้วนะคะ ตอนนี้ในเครื่องของใครเป็นเซนติเมตร อาจจะให้เปลี่ยนเป็นนิ้ว มันจะดูง่าย แล้วก็เวลาจัดวางจะดูสวยงามกว่านะคะ อันนี้คือการตั้งขอบระยะขอบนะคะ มาดูในส่วนของการเซตฟอนต์นะคะโดยส่วนใหญ่ฟอนต์ที่เป็นฟอนต์มาตรฐานนะคะ แล้วก็จะไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ แนะนำให้ใช้ฟอนต์ไทยสารบรรณนะคะ ไทยสารบรรณนิวหรือไทยสารบรรณ PSK ก็ได้นะคะ ตรงนี้ให้ใช้ฟอนต์มาตรฐานเหล่านี้นะคะ แต่ส่วนถ้าเป็นงานวิทยานิพนธ์นะคะ ของมหาลัยขอนแก่นจะกำหนดให้ใช้ฟอนต์ไทยสารบรรณนิวนะคะ เป็นหลัก ซึ่งในการอบรมครั้งนี้ก็แนะนำให้เป็นสารบรรณนิวนะคะ ฟอนต์เขาจะดูคมชัดกว่า PSK นะคะ การตั้งขนาดฟอนต์นะคะ ขนาดตัวอักษร ถ้าเป็นหน้าปกนะคะ ชื่อเรื่อง ชื่อผู้เขียนนะคะ หรือชื่อหน่วยงานที่เราใส่ในหน้าปกนะคะ ให้เซตขนาดฟอนต์ 20 point นะคะ ตัวหนา จะดูไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะคะ แล้วในส่วนของหน้าคำนำสารบัญหรือชื่อบทต่างๆนะคะ ให้ใช้ขนาด 18 point ตัวหนานะคะ เนื้อความในหน้าคำนำสารบัญพวกนี้นะคะ ให้ใช้ขนาด 16 point ปกตินะคะ ตรงนี้จะ จะดู อ่านง่ายนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ในส่วนของชื่อหัวข้อนะคะ ชื่อหัวข้อ ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหัวข้อใหญ่ หัวข้อย่อยนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นตัวหนาขนาด 16 point นะคะส่วนเนื้อหาเราใช้ 16 point ตัวปกติ ถามว่า ถ้า เนื้อหาเราเยอะนะคะ มากกว่า100หน้า นะคะ หรือ 200 หน้า สามารถลดไซส์ตรงนี้ได้นะคะ เพื่อ การประหยัด กระดาษนะคะ ในกรณีถ้าเราจะปริ้นออกมาเป็นเล่มกระดาษนะคะ แต่ถ้าเป็นไฟล์พวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ ขนาด 16 point จะดู อ่านง่าย เวลาเราเปิดไฟล์ PDF ขึ้นมาจะอ่านง่ายนะคะ แล้วละการเว้นระยะห่างระหว่างบรรทัดนะคะ แนะนำให้ใช้แบบซิงเกิลหรือ 1 เท่านะคะ ไม่แนะนำให้ใช้เป็น 1.5 นะคะ เพราะว่าความระยะห่างระหว่างบรรทัดมันจะห่างเกินไป อันนี้จะ ดูแล้วพอดีพอดีนะคะ ตรงนี้ อันนี้เป็นพวกรายงานนะคะ พวกรายงานพวกหนังสือ นะคะ หรือเป็นถ้าเป็นบทความก็ บทความนี้จะขึ้นอยู่กับ ตัววารสารนะคะ ว่ากำหนดขนาด point เท่าไหร่ เราก็ทำตามรูปแบบที่วารสารกำหนดได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นหนังสือเป็นรายงานแนะนำให้ใช้ขนาดประมาณนี้นะคะ